จุบันฟุตบอลลีกไทยสโมสรจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารของสโมสรที่เป็นนักการเมืองกันซะส่วนมาก แล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าหากการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนก็ตาม ในตัวผู้นำของแต่ละสโมสรก็จะได้รับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของเกมการเมืองโดยอัตโนมัติแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ งบประมาณไม่แน่นอน การบริหารไม่แน่นอน แล้วเราจะฝากอนาคตฟุตบอลไทยไว้กับภาครัฐอย่างเดียวได้จริงหรือ ถ้าอยากให้ฟุตบอลสโมสรไทยเป็นลีกอาชีพ ทุกสโมสรต้องรวมตัวกัน และต้องเดินด้วยขาของตัวเองให้ได้ มันจึงจะไปกันรอดและยั่งยืนแบบมีคุณภาพ ปัจจุบันก็มีเสียงเรียกร้องจากไทยลีก1เริ่มส่งสัญญาณออกมาว่าอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้ว กับการบริหารแบบนี้ของสมาคม แต่ไทยลีก2และไทยลีก3ยังเงียบ ถ้าทุกฝ่ายไม่ร่วมกันตัดสินใจ ฟุตบอลไทยอาจไปไม่รอดจริงๆ คนเดินไปด้วยกัน รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย และจับมือรวมพลังแล้วเดินไปด้วยกัน ไม่งั้นฟุตบอลไทยมันก็เดินไปไม่สุดสักที หากขืนเป็นแบบนี้ต่อไปฟุตบอลไทยก็จะถอยหลัง และเริ่มเสื่อมสลายไปในอนาคตอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ถ้าเรายังปล่อยให้ฟุตบอลอาชีพไทยเดินอย่างคนตาบอดปล่อยให้ระบบอิงการเมืองเงินรัฐโดยไร้ธุรกิจไม่มีแฟนบอลไม่มีทิศทางคำถามคือฟุตบอลไทยในอีก5ปีข้างหน้าจะเหลืออะไรให้เราภาคภูมิใจจะเหลืออะไรให้เยาวชนของเราใฝ่ฝันถึงนี่ไม่ใช่เรื่องของลีกบนหรือลีกรองแต่คืออนาคตของวงการฟุตบอลไทยทั้งประเทศ และสุดท้ายอนาคตฟุตบอลไทยไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่อยู่ที่เราทุกคนจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังหรือจะปล่อยให้มันล้มลงช้าๆ ถ้าคุณเห็นด้วยหรือมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตฟุตบอลไทยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างและช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้เสียงของพวกเราดังพอจนใครบางคนที่มีอำนาจเริ่มฟังสักทีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจากนิรันดร์บอลไทยพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะไม่หยุดตั้งคำถามเพื่ออนาคตที่ดีของวงการฟุตบอลไทยวันนี้สวัสดีครับ